การประปานครหลวง เป็นรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงมหาดไทย ดำเนินภารกิจในการผลิต จัดส่ง และจำหน่ายน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ มีสำนักงานประปาสาขา สิบแปด แห่งกระจายทั่วพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อให้บริการลูกค้าจำนวน สองล้านห้าแสน ราย ตามจำนวนมาตรวัดน้ำ หรือคิดเป็นประชากรประมาณ สิบ ล้านคน โดยมีวิสัยทัศน์คือ เป็นองค์กรสมรรถนะสูงที่ให้บริการงานประปา มีธรรมาภิบาล และได้มาตรฐานในระดับสากล โครงการบูรณาการข้อมูลในปฏิบัติการผลักดันน้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา Water Hammer Flow Operation จากสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ทำให้เกิดวิกฤตภัยแล้ง ซึ่งส่งผลต่อปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนหลักไม่เพียงพอ และเมื่อเกิดสถานการณ์น้ำเค็มรุกล้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้น้ำฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ภาคอุตสาหกรรม ภาคการท่องเที่ยว และภาคการเกษตรกรรมกปน.จึงได้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม หรือ อันแซด โดยบูรณาการข้อมูลของกปน.กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำ เช่น กรมชลประทาน กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ และ เนคเทค สร้างโมเดลพยากรณ์ค่าความเค็มล่วงหน้า หนึ่งถึงสาม วัน โดยนำผลการพยากรณ์ที่ได้ไปใช้ในการวางแผนบริหารจัดการสูบน้ำดิบที่มีค่าความเค็มที่เหมาะสม ก่อนจะนำเข้าสู่ระบบกระบวนการผลิต ภายใต้ปฏิบัติการผลักดันน้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา หรือ Water Hammer Flow Operation ร่วมกับกรมชลประทาน ในการติดตามควบคุมค่าความเค็ม เพื่อวางแผนในการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำสายหลัก ได้แก่แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเจ้าพระยา โดยควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด และเป็นไปตามมาตรการควบคุมน้ำเค็ม ด้วยการระบายน้ำจากในเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหก ให้สอดคล้องกับจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเล โดยคำนึงถึงการผันน้ำจากแม่น้ำแม่กลองผ่านคลองจระเข้สามพัน และคลองท่าสารบางปลา มายังแม่น้ำท่าจีน ก่อนจะผันเข้าสู่คลองพระยาบรรลือ และสูบน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งให้สำนักงานชลประทานบริหารจัดการประตูระบายน้ำร่วมกับกปน.เพิ่มชั่วโมงในการปฏิบัติการ Water Hammer Operation และสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาน้ำลงเพื่อผลักดันน้ำเค็ม ซึ่งถือเป็นการบูรณาการข้อมูลและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการน้ำในระดับประเทศ จากการบูรณาการข้อมูลและพัฒนานวัตกรรม Anti-Salinity Tools หรือ อันแซด ส่งผลให้กปน.ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับนานาชาติ International Innovation Awards สองพันยี่สิบ สาขานวัตกรรมด้านการบริการและการช่วยแก้ไขปัญหา Services and Solutions การประปานครหลวงยังคงมุ่งมั่นพัฒนาองค์กร นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ ยกระดับการเป็นองค์กรดิจิทัลและนวัตกรรม พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และความมั่นคงปลอดภัยสำหรับประชาชน การประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน